ลมก็แรงครับพี่น้องครับ สงสัยต้องเปิดลำโพงล่อแล้วล่ะครับ นกบ่ได้ยินเสียงขันเลยครับ สิมีนกมาบ่พี่น้อง ท่าเบิ่งกันครับ อืมอืมอืม โอ้เรียบร้อยครับแพ็คคู่ครับอืมอืมอืม อืมอืมเรียบร้อยครับพี่น้องครับแพ็คคู่ครับ อืมอืมอืม อืมอืมอืม ติดสองตัวเลยครับ อืมเอาเอา เอาเอา อืมอืม เอาเอา เอาเอามันเอา เอาบ่ อืมอืมอืม เอาเอา นี่ครับพี่น้องครับ แจ๋วๆครับแพ็คคู่ครับสองโตครับ เปิดลำโพงรอให้มาครับลมมันแห้งโพดครับมันบ่ได้ยินเสียงครับ สองโตครับพี่น้องครับ เจ้ามิดดำครับผม นี่ครับแพ็คคู่ครับพี่น้องเจ็ดนาทีครับ ลมมันแห้งผมต้องขออนุญาตครับนกมันกะขันอยู่แต่ว่ามันอยู่ไกลครับผมเลยเปิดลำโพงให้มันมาครับ นี่ครับจัดแล้วครับพี่น้อง สุดยอดเลยครับ เอาแล้วครับแพ็คคูครับขุนบรรลือครับผมเว่าพิษครับ ตื่นเต้นครับว่ามันเจ้ามิดดำครับขุนบรรลือครับนี่ครับ นี่ครับท่านขุนครับหมานครับ เอาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ออกสามเทือได้สามโตครับ แพ็คคูครับพี่น้อง นี่ครับ นกเสียงดีครับสิเป็นตัวคารมหมายบ่ผมก็บ่ฮู้ครับ นี่ครับ แจ๋วแจ๋วครับพี่น้องครับ ก็ฝากกดไลค์ฝากติดตามเจ้าขุนบรรลือนะเด้อครับว่าสิไปไกลได้ส่ำใดครับ มื้อนี้ก็จัดไปสองแล้วครับเช้านี้ครับเจ็ดนาทีครับ โอเคครับพี่น้องเดี๋ยวผมขออนุญาต ซ้ำนี้เด้อครับ ไปเบิ่งก็ให้เฮงๆรวยๆต่อนกกับมันหมานครับสายต่อครับ ผมก็สิกลับไปเฮ็ดงานแล้วครับนี่ครับเอาออกมาหัดตอนเช้าครับ สองโตครับ แพ็คคู่ครับพี่น้อง โอเคครับ ขอบคุณครับที่รับชมครับเฮงๆรวยๆครับผม